หารถประหยัดน้ำมันกันอยู่หรือเปล่าคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เลย Haval H6 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น ULTRA ปี 2023 ค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโลเท่านั้น มาดูกันภายในภายนอกเป็นอย่างไรนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ Full Option เลยนะคะ LED Projector ค่ะ ตัวนี้ปี 2023 ค่ะ ได้สีขาวแบบนี้ รถสวยสภาพดี มีกล้องมาให้รอบคัน ภายในสวยๆ แบบนี้เบาะสภาพดีเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยหนัง multifunction เลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโล ภายในสวยๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หลังคาสลูปหลังคาแก้วสามารถเปิดเป็นสลูปได้แบบนี้เลย เปิดได้สุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสลูปสามารถเปิดไปแบบนี้ได้ จอขนาดใหญ่มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุได้ FM ได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะในราคาจัดโปรโมชั่นเพียงแค่ 648,000 บาท ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดกับปาล์มตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ